จัดมาให้แล้วนะครับ วิ่งเพียง 700 เท่านั้น ตัวใหม่ล่าสุด Harley-Davidson Fatboy 114 เป็นรถเจ้าของเดียวนะครับ มากับสีทูโทน Midnight Vivid Black โคตรหล่อ ตัวใหม่ล่าสุดล้อจะเป็นรูแล้วนะครับ คันนี้warranty หมดธันวาปี 2024 เพราะฉะนั้นใช้งานหายห่วงได้เลย วิ่งเพียง 700 เท่านั้นตามมาชม มี crash bar Harley-Davidson นะครับ แล้วก็ที่พักเท้าตรงนี้มีมาให้เรียบร้อยแล้วครับขี่ทางไกลสบายๆเลย ล้อเป็นรูสวยๆเลย หนัดกอง 114 cubic นะครับ ที่เด็ดเลยต้องดูท่อ Vance and Hines Output Chrome USA นะครับ เบิกใหม่จัดไปได้เลย ป้ายทะเบียนสวย 9911 จัดไปให้ด้วย สีทูโทนนะครับ โคตรหล่อ ตัวเครื่องเนียนๆกริบๆสวยทุกจุด ใครหารุ่นนี้อยู่ตัวใหม่จัดไปได้เลยนะครับ มาดูสีนิดนึง Midnight Crimson Vivid Black นะครับ มาดูเลขไมล์กันหน่อยปึ๊บ710 เท่านั้น มาฟังเสียงเครื่องยนต์กันครับ สำหรับใครที่สนใจนะครับเราเปิดไว้ 829,000 บาทเท่านั้น รายละเอียดรถผมแปะไว้ให้ด้านล่างถูกใจจัดไปครับ สวัสดีครับ